PlayPark ยกขบวนความ fun บุกงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบสอง ทดลองเล่นเกมมือถือในเครือ PlayPark ครั้งแรกกับการทดลองเล่นเกมใหม่ ฟอร์มยักษ์ Noah Heart กิจกรรมแน่น แจกหนัก โชว์จัดเต็ม มันกับมินิคอนเสิร์ตค็อกเทล
เราได้ทำงานกับ PlayPark มาสักพักนึงแล้วในเกมใน Songs of Fantasy นะฮะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเล่นงาน Thailand Game Show ในปีนี้นะครับ ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเจอทุกคนที่นี่ด้วยตัวเองครับผม
Showcase เกมโดย creator นนทการ
วันนี้เรามาลองเกม Terra Classic สี่นะแพลตฟอร์มนะครับมาจาก พี ซี ได้ลองเล่นแล้วแบบโอ้ภาพสวยมากเลยอันนี้ ตัวละครเยอะมาก ลงดุ้งลงดันเนี่ย มัน พี วี พี เนี่ยบอกเลยว่าสนุกเร้าใจแน่นอน มาโหลดกันเยอะๆนะครับสำหรับ Terra Classic สี่นะเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันชวนเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆ แล้วก็เจอกันในเกมนะจ๊ะ
ขอขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของ PlayPark The Endless Moment of Fun.